Hello YouTube สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพามานี่เลยครับบขส.นะครับ ขนส่งสายใต้นะครับ สายต่างประเทศนครหลวงเวียงจันทร์ลาวนะครับทุกคนเนาะ หรือสถานีขนส่งโดยสาร ทางไกลสายใต้นะครับผม แล้วมันจะมีสายเหนือด้วยนะครับเนาะแต่คลิปนี้เอาสายใต้ก่อนนะครับผม แล้วคลิปหน้าผมจะ ถ่ายบขส.สายเหนือมาให้ทุกคนได้ชมนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศนี่ก็ลานข้างหน้านะครับผมข้างหน้าบขส.นะครับ เป็นลานจอดรถส่วนบุคคลนะครับผม จอดรถยนต์นะครับ ก็ข้างหน้านั้นจะเป็นสายทาง 450 ปีนะครับผม ครับผมของเวียงจันทร์เนาะ เส้นทางนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับผมด้านหน้าบขส.นะครับ ก็จะมีร้านขายของ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาถ่ายกลางคืนก็ <laughs> เพราะว่าทำงานเพิ่งเสร็จนี่ก็ทางเข้าด้านหน้านะครับผมทางเข้าด้านหน้าทั้งทำงานทั้งวันเพิ่งเสร็จเนาะ ก็เพิ่งจะมาถ่ายเอาตอนทุ่มหนึ่งได้มั้งเนาะ ก็ทำงานเสร็จก็นึกขึ้นได้ว่าผมไปถ่ายนี่ก็อีกมุมหนึ่งครับ ด้านหน้าทางเข้าบขส.ครับผม นะครับผมบขส.นครหลวงเวียงจันทร์นะครับของเรานะครับนี่ครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะให้เห็นทุกช็อตทุกมุมเลย ให้เห็น ก็มีแฟนคลับขอมาครับว่าให้ไปถ่ายบขส.ที่ลาวให้ดูหน่อยนะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้ว่าชาวไทยหรือชาวลาวเนาะคงจะเป็นชาวไทยนี่ข้างในครับสวยมากนะ สวยจริงๆเขาก็เปิดไฟเนาะก็มากลางคืนก็ดีอย่างเนาะเขาเปิดไฟเนาะ เห็นไหมครับไฟสีม่วงๆตรงเพดานนี่ก็คือตรงที่เคาน์เตอร์ ขายตั๋วนะครับผมขายตั๋ว นะ นี่ครับไฟสวยมากครับผมที่ตรงเพดานนะ ครับกว้างใหญ่มากนะครับผมบขส.ตอนแรกผมนึกว่าโอ้โหสนามบินเลยนี่ <laughs> คล้ายๆสนามบินเนาะแต่สีสันสดใสสวยมากนะผมสีเขียวอ่อนนะ ไปล็อกนั้นก็จะมีขายตั๋วแล้วก็ อะไรต่างๆนะครับผมนี่อีกมุมหนึ่งครับผมด้านในเนาะ มันก็เป็นบอร์ดตารางการเดินรถนะครับการโดยสารนะครับเดี๋ยวผมจะพาออกไปดู ข้างในตรงที่ รถขนส่งนะครับผมเนี่ยครับ ก็จะมีเป็น B ชันสลา B ชันสลา A อะไรประมาณนี้ หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เนาะใช่หรือเปล่ามันจะเป็น B1 B2 B3 นะครับผมไปนะครับผู้คนก็จะพลุกพล่านนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับผมบาง คันก็เพิ่งมาถึงนะก็มีนะครับผม สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับเนี่ยผมจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งเอาทำไมกล้องมัวจัง กล้องก็มัวๆนะครับโทษทีนะครับทุกคนเนาะ ถ่ายกลางคืนด้วยแหละแสงก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็ต้องโทษทีนะครับ นะ เนี่ยครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมรถบัส ขนส่งของเขาเนาะ ก็จะมีร้านขายข้าวจี่นะครับนี่ข้าวจี่นะเขาเรียกว่าข้าวจี่นะ ที่ไปทำปาเต้กินคนลาวชอบมากนะครับผม จี่ปาเต้นะครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับผมเดินกลับเข้ามาข้างใน ให้ดูอีกข้างอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ก็คือข้างใน อีกมุมหนึ่ง นะครับก็จะมีร้านขายของนะครับผม ขายของสะดวกซื้อนะครับผมเขาเรียกอะไร เยอะแยะมากมายนะนี่ครับก็จะเป็นชานชาลานะครับผมให้ทุกคนได้ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับทุกคนเนาะ เป็นขนส่งสายใต้นะครับทุกคนสายใต้ก็คือไปลาวใต้นะครับผม จากนครหลวงเวียงจันทร์กรุงนครหลวงเวียงจันทร์แล้วก็ นครหลวงเวียงจันทร์ซิตี้หาสายใต้นะครับ ไปลาวใต้นะครับทุกคนเนาะ ก็จะไปแขวงสุวรรณเขตจำปาสักอะไรอย่างเงี้ยนะ จากนั้นเป็นลาวใต้นะครับทุกคนเนาะ นะครับ นี่ครับเป็นชานชาลานะผมพาไปเดินไปดู ชานชาลา A ชานชาลา B หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะเขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ตามนั้นแหละครับตามที่เห็นนะครับดูเอาเนาะ นี่ครับ มีร้านขายของขายข้าวจี่นะครับ ลาวก็จะฮิตมากนะครับผมซื้อข้าวจี่ นะครับ หรือขนมปังฝรั่งเศสนั่นเองเนาะ นี่ครับเป็นชานชาลา A A1 A2 A3 นะครับผมนะ ประมาณนี้เนาะ แฟนคลับขอมาผมก็จัดให้นะครับจัดให้แล้วนะครับผม คราวหน้าถ้ามีเวลาผมจะไปถ่ายบขส.สายเหนือให้ทุกคนได้ดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งนี่ก็คือบขส.สายใต้นะครับผมจากนครหลวงเวียงจันทร์ ไปหาลาวใต้นะครับผม โอเคบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ